ขึ้นจากทะเลตราดสู่น้ำตกสุดเสียว ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free พี่น้องครับผมจะพาไปดู สอง Shot เด็ด Waterfalls เกาะ Good So Good ถ้าชอบเงียบๆส่วนตัวส่วนตัวนี่ครับน้ำตกคลองยายกี่ฮะ หนทางนี่กว่าจะเจอต้องบอกเลยนะครับว่าทางลงนี่ชันมากครับขอแนะนำนะครับ คนสูงอายุต้องระมัดระวังนะครับแล้วก็ต้องประเมินตัวเองอย่างไม่เข้าข้างตัวเองนะฮะอย่าเซลฟี่ only มีสมาธิกับการเดินลงและจับเชือก เพราะถ้ามีใครคนเดียวร่วงลงมาเนี่ยเป็นโบลิ่งดึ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 งเสี่ยงอันตรายกับทุกคนนะครับ อันนี้ที่ผมถ่ายมาเนี่ยผมถ่ายมาเพื่อที่จะมาเตือนและมือผมก็จับเชือกไว้อย่างแน่นเลยนะฮะ เห็นแล้วก็อยากนะฮะแนะนำว่าเป็นไปได้ไหมทำทางขึ้นทางลงให้มันเสี่ยงน้อยหน่อยแล้วก็ควรจะมีเจ้าหน้าที่เผื่อเวลามีอุบัติเหตุไหมเพราะตอนนี้ไม่มีใครเลยนะครับถ้าคุณร่วงลงมาโครมคราม ไม่มีใครช่วยคุณได้เลยนะฮะ และพี่น้องครับเมื่อมาถึงนี่คือความสวยงามของน้ำตกคลองยายขี้
และเมื่อมาถึงเกาะกูดมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจนั่นคือน้ำตก
ถูกต้อง
บางคนคิดว่ามาทะเลอยู่เกาะมีแต่ทะเลหรือเปล่า วันนี้จะพามาน้ำตกพี่แชมป์ชื่อว่าน้ำตกคลองเจ้าไม่ไกลจากโรงแรมเราด้วย
ครับ บอกว่าเป็น Shot เด็ดของเกาะกูดเลยนะครับและที่สำคัญที่สุดเข้าใจครับว่าคนต้องมาถ่ายรูปแต่นี่ฮะถ้าเกิดจะมาถ่ายรูปมีอะไรที่ขึ้นชื่อว่าน้ำคุณจะต้องมี life jacket หรือว่าเสื้อชูชีพถึงขนาดมีภาษารัสเซียถูกไหมครับคุณดามครับ
เออ เออ
ครับผม
อ่านว่าไงครับผม
เอ่อเอิงเดือตรัว
องเดตรัว
อันนั้น
ฝรั่งเศสครับ
ฮัชดัส
เขมร
ฮัสปัชชูชีพ
เออ
มอสโก
ไป
นะครับ
เดี๋ยวเดินเข้าทางเดินง่ายอยู่คุณผู้ชมเป็นทางเรียบ
เขาแถวนี้รัสเซียเยอะใช่ไหม
รัสเซียไม่เยอะนะ
อ้าวแล้วทำไมเขาถึงเขียนภาษารัสเซียงั้นนะ
ผมอยากถามคนเขียนมากเลย
เออ
คิดยังไง
คิดยังไงคือผมมาที่นี่ส่วนใหญ่ผมเจอฝรั่งเศส
ๆเออฝรั่งเศสเยอะ
เอออ่ะไม่เป็นไรไป
ไปไป
ดูทาง
ทางเดินเรียบค่ะเดินตามเลย
พยายามเดินเรียงหนึ่งครับไป
ประมาณแปดร้อยเมตรถึง น้ำตก
แปดร้อยเมตรเลยเหรอ พี่น้องครับเดินทางไปต่ออีกที่หนึ่งครับน้ำตกคลองเจ้าที่นี่แม้ทางเข้าจะไม่เสียวเท่าแต่กว่าจะเข้าไปถึงจุดที่สวยที่สุดนี่ต้องปีนข้ามหินก้อนใหญ่เยอะแยะมากมายก็อันตรายเหมือนกันนะฮะ และเมื่อเข้ามาถึงหัวใจของที่นี่ครับนี่คือน้ำตกสูงใหญ่แล้วก็มีเชือกที่จะพาคุณเข้าใกล้จุดไฮไลท์โอ้โห สุด พี่น้องครับ มีสิ่งหนึ่งที่เราพลาดไปคือลืมเอาเสื้อชูชีพไปคือจริงๆมันก็ไม่ได้อันตรายมากนะเพราะว่าเราทุกคนว่ายน้ำกันเป็นแล้วก็ไปกันหลายคนเชื่อว่าเวลามีอะไรมาเนี่ย ไกด์ท้องถิ่นน่าจะช่วยได้แต่ถ้าเกิดเราสามารถย้อนเวลากลับไปได้พี่น้องครับ อะไรที่ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็ดีกว่าปลอดภัยแค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ วู้ ชมความสวยว่ายกันมันแล้วมานั่งนิ่งๆ ทำสปา ปลากัน สรุปครับ เราชอบนะ ความอลังของคลองเจ้าแล้วก็ชอบความเงียบสงบง่ายๆของคลองยายกีแต่ให้ดีมาลองทั้งคู่นะครับแต่ขอแนะนำนะเราทุกคนต้องช่วยกันรักษาความสะอาดมากๆนะครับเพราะว่ากลับมาเนี่ยทั้งผมแล้วก็ทีมงานก็ยังมีอาการคันตามเนื้อตามตัว เป็นอาทิตย์แล้วนะฮะมีของดีต้องช่วยกันดูแลนะจ๊ะ